สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีกุม หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบสี่ มีนาคม คลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรัก ประจำเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ของชาวลัคนาราศีกุมที่เป็นคนโสด ทั้งโสดสนิทและโสดไม่สนิทก็คือเป็นแบบลูกครึ่งอะนะคะ ครึ่งผีครึ่งคน คือยังไม่รู้สถานะตัวเอง ยังไม่มีสถานะแต่ว่ามีคนคุย ตรงนี้ก็สามารถดูได้ทั้งจากลัคนาและราศีเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าดูจากลัคนาก็ขอให้ผูกดวงตามแบบของโหราศาสตร์ไทยค่ะ ดวงนี้เป็นดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัว ดังนั้นมันก็จะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ สำหรับท่านที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัวหรือว่าอยากเรียนทำนายไพ่ยิปซีกับเกด เกดรับดูรับสอนค่ะ ดูดวงส่วนตัวผ่านทาง ไลน์ Call และสอนทำนายไพ่ยิปซีผ่านทาง ไลน์ วีดีโอคอล ตรงนี้สามารถติดต่อสอบถามค่าครูและรายละเอียดเพิ่มเติมได้ โดยการ inbox เข้ามาที่ Facebook Fanpage Lukgade Payakorn หรือว่าจะทักไลน์มาก็ได้ค่ะ ไลน์ ไอ ดี เกดแปะเอาไว้ให้แล้วที่ใต้คลิปค่ะ แล้วก็ ลิงก์ของ Facebook เกดก็แปะเอาไว้ให้แล้วที่ใต้คลิปเช่นกันนะคะ มาเริ่มต้นกันที่คนโสดสนิทกันก่อน สำหรับเดือนนี้เนี่ยยังดูมีความขรุขระใจอยู่ ยังจิตใจเนี่ยมีความรู้สึกอยากที่จะโหยหาความรัก อยากมีความรักนะคะ แต่ว่ามันอาจจะยัง ยังไม่ค่อยมีโอกาสดีๆ มันมีนะ มีบางคนนะยังนึกถึงคนรักเก่าอยู่อะ ชาวกุม คุณยังคิดถึง ยังยึด ยึดติดอยู่กับอดีตเนี่ย ยังยึดติดอยู่กับอดีต ยึดติดติดอยู่กับคนรักเก่าบางคนที่เขาอาจจะหวนกลับมา แต่หวนกลับมาก็ไม่ได้ใช่ว่าจะสามารถดำเนินความสัมพันธ์อะไรกันไปได้แบบดีๆ ยังมีความขรุขระอยู่ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่มองว่าคนรักเก่าอาจจะไม่ได้กลับมานะคะ ดังนั้นอยากให้มองไปข้างหน้า ตัดใจ แล้วก็เดินไปหาสู่สิ่งใหม่ๆเลยจะดีกว่า ความรักใหม่ๆที่จะเข้ามาในช่วงเดือนนี้อาจจะยังไม่มียกเว้นคุณไปเจอ คุณได้เดินทางไปต่างประเทศแล้วไปเจอกับชาวต่างชาติ ตรงนี้คนโสดจะดูมีภาษีหน่อย ถ้าเกิดว่าคุณเป็นสเปคต่างชาติ หรือว่าคุณชอบชาวต่างชาตินะคะ คือมีโอกาสที่อาจจะมีชาวต่างชาติเข้ามาให้ความสนใจคุณ หรือว่าคุณไปปิ๊งรักกับคนต่างชาติต่างภาษา ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยดูมีโอกาสดีๆในเรื่องราวของความรัก อาจจะได้เริ่มต้นที่จะคุยกัน แต่ว่าความสัมพันธ์ยังไม่ได้พัฒนาอะไรไปกว้างไปไปยืดยาวมากนักนะคะ เป็นแค่จุดเริ่มต้น แต่ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดูดี แต่ถ้าไม่ใช่คนต่างชาติต่างภาษาเนี่ย มันยังดูว่าความรักในช่วงนี้คุณยังไม่ค่อยมีอะไรที่หวือหวาเท่าไหร่ คุณอาจจะได้เดินทาง มีไพ่ของการเดินทางเยอะเลย อาจจะได้เดินทางแล้วก็เจอใครที่คุณรู้สึกดี แต่ว่าพอรู้สึกดีปุ๊บ มันก็เหมือนมันผ่านมาแล้วก็ผ่านไปอะค่ะ เจอแล้วก็รู้สึกดีนะในทริปนั้นในการเดินทางนั้น แล้วก็พอเราถึงจุดหมายเขาก็แยกย้ายไปอะไรเงี้ย มันก็คือยังไม่ได้มีอะไรที่ลงตัวชัดเจนนัก หรือบางทีเจอแล้วรู้สึกดี แต่เอ้า อยู่ข้างหลังเป็นแฟนเขา เป็นลูกเขา เป็นเมียเขา เป็นภรรยา เอ๊ย เป็นสามีเขาอย่างงี้ ก็คือยัง ยังไม่ ยังไม่ได้เจอคนที่ใช่ หรือคนที่จะสามารถสานสัมพันธ์กันได้แบบยั่งยืนนะคะ แต่ถ้าเอาแค่แบบคุณมีความสุขกับการเดินทาง แล้วคุณไม่ไปยึดติดกับคนเก่าๆ ไม่ ไม่พยายามไปนึกถึงความหลังครั้งเก่ากับคนรักเก่าๆได้เนี่ย คุณก็สามารถที่จะมีความสุขกับชีวิต เอ่อ ในช่วงเดือนนี้ได้ เพราะว่าดูว่าการเดินทางก็จะเป็นการเดินทางที่ค่อนข้างดี ต่อมาเป็นชาวกุมภ์ที่เป็นคนโสดแบบไม่สนิทมีคนคุย ในเดือนนี้เนี่ยมันมีความห่างไกลกัน มีเหตุให้ต้องห่าง ไม่แน่ใจว่าเหตุที่ต้องห่างเนี่ยอาจจะเป็นด้วยความจำเป็นบางอย่างในชีวิต หรือห่างกันเองนะคะ แบ่งเป็นสองกรณี เนื่องจากกรณีแรก มองว่ามันมีใครคนใดคนหนึ่งจะต้องเดินทางหรือทั้งคู่อ่ะ ไพ่การเดินทางขึ้นมาสี่ใบแบบนี้เลยนะคะ ทั้งสี่ใบนี้อ่านได้ว่าเป็นไพ่การเดินทางได้หมดทั้งสี่เลย ดังนั้นมันจะต้องมีการเดินทางเกิดขึ้นไม่ว่าคุณหรือเขาหรือทั้งคู่ แต่มันเป็นการเดินทางที่ไม่ได้ไปด้วยกัน ซึ่งมันจะทำให้เกิดความห่างไกล และความห่างไกลเนี้ยมันอาจจะทำให้คุณผิดหวัง คุณอาจจะคาดหวังไว้ว่า เอ้ย เราเดินทางเราห่างกัน เราจะต้องติดต่อกันเยอะ เราจะต้องคุยกันให้เยอะขึ้น เพราะว่าเราไม่ได้เจอ แต่กลายเป็นว่ามันไม่เป็นอย่างนั้น คุณอาจจะต้องมีเรื่องยุ่งวุ่นวายมากมายที่จะต้องทำ หรือเขามีเรื่องยุ่งวุ่นวายมากมาย เลยทำให้ไม่ค่อยได้มีโอกาสติดต่อสื่อสารกันเท่าไหร่ มันก็เลยเกิดเป็นความนอย มีความนอย มีความอยากเรียกร้องความสนใจ อยากจะได้รับความใส่ใจจากเขานะคะ ซึ่งจริงๆแล้วในความรู้สึกเขาที่มีต่อคุณยังดีอยู่นะ ยังได้ไพ่หนึ่งถ้วย ซึ่งเป็นไพ่ถึงความรู้สึกดีๆ ถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ใช่แบบ สิบถ้วยหรือสองถ้วยที่มันเป็นความรู้สึกลึกซึ้งขนาดนั้นก็ตาม แต่ก็ยังรู้สึกดี ยังนึกถึง ยังรู้สึกนึกถึงคิดถึงคุณอยู่ถึงแม้จะห่างไกล แต่ตรงนี้เนี่ยอาจจะมีเรื่องราวหรือปัญหาขรุขระอะไรบางอย่างที่ทำให้การติดต่อสื่อสารของคุณและเขามันมีปัญหา มันไม่สามารถที่จะ คุยกันได้ หรือถ้าคุยกันได้การติดต่อสื่อสารไม่ได้มีปัญหามือถือเน็ตก็แรงดี Wi-Fi ใช้ได้ดี ก็อาจจะมีปัญหาถ้าคุยกัน เพราะว่ามันมีไพ่ของการทะเลาะเบาะแว้ง มีไพ่ของการไม่ลงรอยกันเกิดขึ้น จริงๆก็ไม่ถึงกับทะเลาะเบาะแว้งหนักๆนะคะ ด้วยไพ่ห้าไม้เท้าแบบนี้ บางทีนะอาจจะเป็นตัวคุณด้วยที่หาเรื่องชวนทะเลาะ หรือไม่ก็คุณเหมือนแบบพยายามเรียกร้องความสนใจ ก็เลยอยากจะ ชวนทะเลาะเพื่อจะให้รู้ว่าเขายังแคร์ เขายังง้ออยู่นะอะไรเงี้ย แต่บางครั้งเขาไม่ได้มีเวลามาง้อนะ คุณก็เลยอาจจะรู้สึกผิดหวังผิดหวังหน่อย คืองอนเองก็ต้องหายงอนเอง เพราะเขาไม่ได้ง้อ แต่ถามว่าเขาละเลยหรือว่า ใจตีออกตีใจออกห่าง ห่างเหินไปไหม อาจจะยังไม่ถึงขั้นนั้น แต่มองดูว่ามันมีภาระหรือมีหน้าที่อะไรบางอย่างเข้ามาในชีวิต ที่ทำให้เขาต้องไปมุ่งอยู่ตรงนั้น ทำให้ไม่สามารถที่จะมามีเวลามาง้อคุณหรือมาเอาใจใส่ดูแลคุณได้ดั่งที่เคยทำมาเมื่อในอดีตนะคะ ตรงนี้มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าเขาเปลี่ยนไป ผิดหวัง แล้วก็อยากหวนกลับไปเมื่อช่วงช่วงตอนที่เขาจีบเราใหม่ๆ หรือตอนที่คบกันใหม่ๆ ที่เช้าถึงเย็นถึงกันทั้งคู่ ที่คุยกันทุกวันทั้งวันนะคะ ยังนึกถึงตรงนั้นอยู่ แต่ตอนนี้มันไม่ค่อยมีเวลาให้กันเลย เขาก็ยุ่งเราก็ยุ่ง แต่เรายุ่งอะ แต่เราก็ยังพยายามจะหาเวลาที่จะติดต่อเขา แต่เขาเนี่ยสิยังดูเหมือนไม่ค่อยเท่าไหร่ มันก็เลยทำให้เกิดความจุกจิกใจ หรือไม่ในกรณีกลับกันนะ อาจจะเป็นคือคุณยุ่งมากเลยในชีวิต เดี๋ยวก็เดินทาง เดี๋ยวก็ต้องมีกิจกรรมนู่นนี่นั่น เดี๋ยวก็งาน เดี๋ยวก็อะไรนะ แต่เขาก็รู้สึก needy เหลือเกิน อยากจะติดต่อกับคุณ คุณก็แบบเฮ้ยเข้าใจฉันบ้างสิ ฉันทำงาน ฉันไม่ได้ไปไหน ฉันไม่ได้ไปนอกใจอะไร อะไรเงี้ย มันเกิดไม่ ไม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะต้องนอย แล้วเกิดความรู้สึกเหมือนชวนทะเลาะ จริงๆ จริงๆอ่ะมันไม่ใช่ชวนทะเลาะหรอก แต่มันคือการเรียกร้องความสนใจ อยากให้ใส่ใจ ก็เลยแบบว่าอย่างนี้อย่างนั้น อย่างเงี้ยค่ะ แต่อีกคนนึงก็ไม่ได้มีเวลาง้อ ก็ออกแนวประมาณนี้นะคะ แต่ห่างกันยังไงเนี่ย ด้วยหน้าไพ่จบยังเป็นไพ่ Wheel of Fortune ซึ่งถือว่าเป็นไพ่ที่ดี ก็เลยมองว่าแม้ว่าจะมีความห่างกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การเดินทางหรือหน้าที่การงานที่เยอะเข้ามาทำให้ต้องห่าง แต่ก็ยังมีเรื่อง เอ่อ ท้ายที่สุดแล้วก็ยังจะหวนกลับมานะคะ ห่างกันได้ไม่นานหรอก เดี๋ยวก็กลับ เขาอาจจะเดินทางไปสัก ห้า วัน เจ็ด วัน แล้วก็ทำงานยุ่งสักอาทิตย์ สอง อาทิตย์ แต่ยังไงท้ายที่สุดนะคะ ในช่วง ช่วงปลายปลายเดือนยังไงก็กลับมา แล้วก็กลับมาคุยกันใหม่ ก็ยังสามารถที่จะคุยกันได้ ยังสามารถที่จะประคับประคองกันไปได้ ถึงแม้ว่ามันอาจจะมีความขรุขระบ้าง มีความไม่เข้าใจกันเยอะอยู่ ต้องเคลียร์ ต้องปรับว่า เฮ้ย ตกลงคิดยังไง ตกลง เอ่อ ต้องง้อไหม ต้องอะไรกันไหม อะไรอย่างเงี้ย ท้ายที่สุดนะคะ สมมุติถ้าคุณงอนเนี่ย ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย ก็เขาก็ง้อแหละ เพียงแต่ว่าอาจจะใช้เวลาไม่ได้มาง้อทันที คุณต้องรอ ต้องรอให้เขาว่างก่อนนะ ก็ยังมองว่าทิศทางนะคะ มัน มัน มันขรุขระแหละในช่วงเดือนนี้ บางทีก็เหงาๆ เพราะว่าห่างไกลกัน แต่ว่าถ้าคุณยังมองว่าการห่างไกลกันเนี้ย มันไม่ได้มีตัวแปรอื่นๆ มันเป็นเรื่องของการงาน หรือเป็นเรื่องของการเดินทาง แล้วก็ยังมั่นใจว่าเขายังรักคุณดีอยู่ เพราะตามหน้าไพ่ก็ดูว่าเขาก็ยัง ยังมีความรู้สึกดีๆกับคุณอยู่ ตรงเนี้ยคุณก็พยายามทำความห่างเนี้ยให้มันเป็นความคิดถึง ดีกว่าที่จะไปชวนทะเลาะดีกว่านะคะ อ่ะ ตรงนี้เป็นเรื่องราวภาพรวม เดี๋ยวเรามาเจาะกันนะคะว่าชาวกุมที่คบหาอยู่กับชาวธาตุต่างๆ แนวโน้มความสัมพันธ์เป็นอย่างไร คือเขาคิดอย่างไรกับคุณ แล้วก็บทสรุปความสัมพันธ์เป็นอย่างไร เริ่มต้นกันที่ธาตุดินก่อน กรกฎพิจิกมีน โอ้ ขอโทษ ธาตุดินคือพฤษภกันมังกรนะคะ พฤษภกันมังกรนะ ได้ The Star แล้วก็ King of Wands ตรงนี้นะคะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเนี่ยจริงๆมันก็ค่อนข้างที่จะเรื่อยๆเอื่อยๆยังไม่ได้อยากจะพัฒนายังเป็นคนคุยยังไงก็อยากจะเป็นคนคุยอยู่แค่นั้นแต่ว่าก็ยังรู้สึกดีรู้สึกว่าคุณก็ เป็นเป็นคนที่ดีคนหนึ่งที่อยากจะคบเอาไว้ยาวๆนานๆ ความสัมพันธ์นะคะออกแบบออกแนวเป็นพระราชาถือไม้เท้านี่คือชีวิตเนี่ยมันเต็มไปด้วยเรื่องของการงานทั้งคู่หรืออาจจะคนใดคนหนึ่งทำให้ไม่ได้มีเวลามาใส่ใจอะไรกันมากนักมุ่งเน้นไปเรื่องของชีวิตการงานการหาเงินการสร้างรายได้ซะมากนะคะตรงนี้ก็ตรงกับหน้าไพ่หลักคือมันมีเหตุที่ทำให้ต้องห่างไกลกันสมมุติว่าถ้าไม่ได้เดินทางก็อาจจะทำงานกันทำงานยุ่งหนักต้องทำงานล่วงเวลาไม่ใครคนใดคนหนึ่งหรือทั้งคู่ทำงาน overtime การเสาร์อาทิตย์ก็ยังต้องทำก็เลยทำให้ดูห่างๆกันไปด้วยเรื่องของของตัวงานเรื่องของภาระหน้าที่รับผิดชอบอะค่ะ ต่อมาเป็นชาวธาตุน้ำบ้างนะคะกรกฎพิจิกมีนได้ไพ่หนึ่งไม้เท้าแล้วก็สองเหรียญความรู้สึกของเขายังดีอยู่หนึ่งไม้เท้ากับหนึ่งถ้วยแบบนี้นะคะถึงแม้ว่ามันจะเป็นความรู้สึกที่ยังไม่ได้พัฒนาอะไรไปไกลมากนะเพราะว่าคือตรงนี้คุณกับเขาก็ยังเป็นแค่คนคุยกันเนาะยังไม่ได้ลงตัวกันเป็นคนรักยังไม่ได้ตกลงปรงใจกันคบหากันเป็นแฟนแต่ว่าความรู้สึกตรงเบื้องต้นตรงนี้ถือว่ายังเป็นความรู้สึกที่ดีทั้งเอ่อหนึ่งถ้วยคือความรู้สึกที่เขาดีที่ที่เขารู้สึกดีที่มีคุณอยู่เป็นคนคุยแล้วก็อยากที่จะมีกิจกรรมอะไรทำร่วมกันกับคุณเพียงแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยต้อง balance ชีวิตเพราะว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องทำอันนี้เป็นไพ่ของการพยายาม balance นะคะแต่ว่า balance ได้ค่อนข้างยาก ภาระหน้าที่รับผิดชอบในชีวิตก็เยอะการเดินทางอีกอะไรอีกแล้วก็ความไม่เข้ากันด้วยบางทีความขี้งอนของคุณหรือว่าอาจจะเป็นความขี้งอนของเขาเองอันนี้ ก็ก็แล้วแต่นะแต่ว่าทำให้มีปากเสียงกันบ่อยคุยกันคำงอนกัน สองสาม คำอย่างนี้มันก็ต้องพยายามที่จะปรับความสมดุลในช่วงเดือนนี้เนี่ยยังไม่ขาดกันแม้จะห่างกันด้วยอะไรก็ตามนะคะแต่ยังไม่ขาดแล้วก็พยายามที่จะปรับความสมดุลพยายามจะปรับตัวเข้าหากันอยู่ค่ะ ต่อมาเป็น ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมได้ไพ่แปดถ้วยแล้วก็ เด็กถือไม้เท้าแปดถ้วยนี่ก็ตรงกับหน้าไพ่หลักเลยมันมีเรื่องที่จำเป็นจะต้องห่างกันถ้าไม่ห่างกายก็ต้องห่างใจล่ะคือถ้าอยู่ด้วยกันนะถ้าไม่มีเหตุที่จะต้องเดินทางนะแปลว่าอาจจะมีความเบื่อเบื่อหน่ายๆกันกับปัญหาเรื่องทะเลาะงอนแง่งอนอะไรกันไปมา จนน่าเบื่อน่ารำคาญแต่ก็ยังตัดไม่ได้นะไอ้เบื่อเบื่ออย่างเงี้ยคือ คือด้วยไพ่แบบนี้นะคะยังมองว่าก็เบื่อรำคาญอะแต่ก็ยังตัดคุณไม่ได้อะอันนี้คือหนึ่งกรณีหรือกรณีที่สองคือจำเป็นต้องห่างกายกันจริงๆคือเขาจะต้องเดินทางไกลเดินทางไปไหนไกลๆไม่ค่อยได้ทำให้ไม่ได้มีโอกาสได้เจอคุณหรือว่าเขาอาจจะเป็นคนต่างชาติทั้งหมดนี้นะคะชาวกุมคุณอาจจะคบอยู่กับคนต่างชาติซึ่งเขาอยู่ ประเทศบ้านเกิดเมืองนอนเขาไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่ประเทศเดียวกับกับคุณอะมันก็เลยทำให้ต้องห่างกันช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่เขาจะต้องเดินทางกลับบ้านเกิดหรือเดินทางไปไปไหนไกลๆตรงนี้ก็เลยทำให้มีความคิดถึงโหยหาแต่ว่าสถานการณ์มันทำให้ห่างความสัมพันธ์ยังถือว่าห่างยังไงก็ยังสามารถประคับประคองไปได้ด้วยไพ่เด็กถือไม้เท้าก็คือยังสามารถที่จะ มีความมุ่งหวังดีๆที่จะยังกลับมานะคะไปก็ไม่ได้คิดว่าจะไปแล้วไปรับห่างก็ไม่ได้คิดว่าจะห่างแล้วห่างรับก็ยังยังมีความผูกพันกันอยู่ยังคิดว่าเดี๋ยวก็ต้องกลับมาซึ่งหน้าไพ่หลักก็บอกว่าเดี๋ยวก็ต้องกลับมาเจอกันใหม่แหละห่างกันแค่ช่วงหนึ่งเท่านั้นเอง และสุดท้ายเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูได้ไพ่อัศวินถือถ้วยแล้วก็ Judgment อัศวินถือถ้วยอ่านรวมกับไพ่นี้ก็ยัง confirm ยืนยันว่าเขายังมีความรู้สึกดีๆกับคุณยังมีความรักให้กับคุณดีอยู่นะคะเพียงแต่ว่าด้วยความห่างไกลกันนะอาจจะทำให้ห่างกันไปในช่วงเดือนนี้ความสัมพันธ์เป็น Judgment คือมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่เดือนนี้มันจะต้องมีเหตุให้ห่างกันแต่ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้อีกเช่นกันว่ายังไงก็ไม่ขาดก็ต้องกลับมาใหม่แบบนี้นะคะไพ่นี้ถือว่าเป็นไพ่เนื้อคู่ได้นะแต่ว่ามันเป็นไพ่เวรกรรมเนอะกับไพ่ Wheel of Fortune จะคู่แบบไหนล่ะคู่เวรคู่กรรมคู่บุญคู่สนาอันนี้อาจจะต้องมาดูดวงส่วนตัวว่ามันเป็นคู่แบบไหนกันนะคะแต่ว่าถ้าจากแค่ถ้าแค่แบบ ภาพรวมตรงนี้มองว่ามันยังตัดขาดกันยากอยู่แม้จะห่างกันอย่างไรยังไงยังไงเดี๋ยวก็ต้องกลับมา นี่คือเรื่องราวทั้งหมดของความรักของชาวกุมที่เป็นคนโสดและสนิทและโสดไม่สนิทค่ะสุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ชาวกุมมีความสุขมากๆคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดังปรารถนาทุกประการนะคะสำหรับคำทำนายถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ถ้าใช่ก็ช่วยกด Subscribe ให้หน่อยนะคะขอบคุณค่ะ